ไปเป็นป่าไล่
เป็นการพบกันระหว่างเพชรดำนายกหนุ่มศาลายาพบกับ
เป็นนกไฟแล้ว
ทัพหน้าหมวดทัพจอมพระหรือบรรดาศักดิ์ ส.ตระกูลเพชร
ครับติดตามรับขึ้น104โอ้โหเจอครับแบบนี้อ้าวลุกไวลุกเร็วครับแม่พลาดโอ้โห นี่ศอกเจอศอกครับ แม่รุ่นพี่ครับมุมน้ำเงิน จาก สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับดังรุ่นน้องครับฟอร์มสด สดใช้ไว เล่นแล้วก็ชวนกันด้วยครับ นี่ประเภทสูงยาวเข่าดีตีเจ็บนะเพชรดำสอปิ่นทองหรือว่าสกสองยิม ขวางครับ ทับหน้า นี่ทีมงานหมวดทัพจอมพระ ต้องดูครับขวาครับ นอกไม่สนครับขวาแล้วจิ้มด้วยซ้าย โอ้ขวามา ต้องดู10,000 กับ 9,000 บาทครับ แทงขวาครับขวาคืนพับหน้า เก๋าเอาอยู่สดหมดเก๋าแล้วเก๋าจะหมดสดครับพอคิตตี้เป็นไงพอคิตตี้ เสียวินเข้ากรุงเทพเพราะเสียวินวันนี้ เสียเขาชนะ ถูกพลิกชนะใช่ไหม ชนะโรบอทโอ้ยขวาแล้วแทงซ้าย ขวางมา ต้นครับต้องทำใจกันซ้าย นอกไม่สนครับของจับแล้ว เอาตู้ซ้ายเอาสูงสูงด้วยเอาสูงสูงด้วยขวาโอ้ยขวาขึ้นมา ของชอบของเพชรดำครับ เพชรดำสกเอาขวามาโอ้ยมา ซ้าย ซ้ายมา จบยกที่ จบยกสองครับจบยกสองครับเช่นเด็ก ยกที่สามครับ รวมสุด กับเต๋าหรือเต๋าจะไปสุดทั้งคู่นี้ต่อบ้าน รุ่นน้องนอกไม่สนหัวขวาไปเอาซ้ายมาซ้ายขวาขึ้น ตรงนี้ว่าเจ็บมาขวาง ขวางไปตั้งมาโอ้โหขวามาโอ้รุ่นใหม่ครับต่อ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นต้องดูว่าสดบทเต๋าเต๋าจะประสบเสียด้วยซ้ายซ้ายมาแต่ของทับหน้า โอ้ ซ้ายขวาเข้ามาเสียด้วยเข่าขวา เสียด้วยขวาไป เอามาต่อยขวา ขวาไม่เจอเอา ต่อยขวาขึ้นขวาขึ้นโอ้ เอาอีกแล้วโอ้ เสียด้วยซ้ายต่อยขวา รุ่นน้องเอาทับซ้ายขวาขึ้น ขวาไป ขวามา ซ้ายไปต่อยขวา ขวาไปซ้ายขวา โอ้ย โอ้โหเสียด้วยซ้ายเอา โอ้โหขวาไป ตั้งมาดึงตั้งเสียขวา เสียด้วยซ้ายซ้ายขึ้นเอา โอ้โห นี่มันเสียที่เสียขวาซ้าย โอ้ ตา เสียแล้ว จะได้เปิดคุณหมอนะที่ขวาขวาโอ้ยเอาขวาไปซ้ายซ้าย แตกแล้วโอ้ คุณหมอไปชนเสียด้วยซ้าย ขวา ลองให้สูงได้สูง ขวา โอ้ โอ้โหขวาเลยซ้ายมาขวาขวา โอ้ซ้ายขวาไปโอ้ เอามาครับตัว โอ้ โอ้โหเจ็บ เอาขวาไปเอาซ้ายมาขวา โอ้ขวาไป ขวาขึ้นโอ้ เอาแล้วครับ หนึ่งขีดปากแดงนอกไม่สนเสียด้วยเอาขวาประจำซ้าย ขวา โอ้ ให้สูงครับ โอ้ เริ่มมาถึงเลื่อนแล้วครับปากโอ้โหทำให้สูงครับเสียด้วยซ้าย ขวาเด้งขึ้นมา ปัง ขวาซ้าย ปัง ขวาโอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น จบยกที่สามก็เป็นจบยกสาม โอ้นี่ทีมงานดาบชัยอูตุมหอเชิญลีตัดขนาดแดงเผือใหญ่เดว่าครับแม่ริมฝีปากครับ แต่มี ให้เห็นแล้วเลือด นะ อย่ายุบอย่ายุบครับยกสี่ครับ ยกที่สี่ ขวาไปเพชรดำ ขวา ขวาไป ว่าได้ไปว่าเลยครับ โอ้โหนี่ ริมฝีปากครับบางๆแต่ว่ามีแผลเอาขวามาเอาเพชรโอ้ขวางแล้วแทงครับพันหน้าโอ้ขวางแล้วแทงแล้ว โอ้ ลูกขวางแล้วก็แทงครับทางด้านของพันหน้า เดี๋ยวนี้คุณหมอไพฑูรย์ก็บอกว่าต้องมีนะต้องเย็บนะอย่างนี้เอาขวาไป ซ้ายใส่ขวาไป ขวาก็เข่าซ้าย แม่ออกรถออกชาติครับขวาครับ ขวาต้องทำได้ไหม นี่เก๋าเจ็บเจ็บเจ็บเขา โดนศอกเข้าไปแล้วเพชรดำแทงเข้าซ้ายพันหน้าศอกขวาเลยซ้ายศอกกับเข่า ซ้าย โอ้ขวางขวางแล้วแทงเข้าซ้าย ต้องดูว่าอย่ายุบอย่ายุบ เสียบซ้ายเพชรดำขวาขวาพันหน้า โอ้ขวางอีกแล้ว รถขึ้นมาแล้วครับขึ้นมา แทงแล้วกันแทงแล้วคาครับพันหน้า เสียบขวา ซ้ายมา โอ้ ยครับศอกเอาขวาไปเข้าขวามาขวา ซ้ายที่ศอกขวาครับเพชรดำเอา ซ้ายเอาอีกแล้ว ศอกกับใคร โอ้โห จบยกที่สี่ครับแฟนๆครับจบอันสี่ ยกที่ห้าครับยกสุดท้ายก็ดูว่า จะมีอะไรให้เห็นหรือเปล่าครับ แต่ยกที่ห้ายกสุดท้าย โอ้ เอาแล้วแต่ว่ายุบยกเวลาได้เสร็จทันทีครับ3 นาทีแห่งการรอคอยก็ศอกขวา ซ้าย แทงครับแทง โอ้โหเลือดเริ่มจะไหลแล้วตั้งขวาแล้วซ้ายมา แม่หัวจิตหัวใจครับเพชรดำนี่โอ้โห ป้า รุ่นน้อง โอ้โหเลือดเริ่มพลักมาแล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ฝีปากนะไม่ใช่อยู่ที่ซีคิวหรือว่าที่ศีรษะแม่ความเก๋าครับทางด้านของไอ้เจ้าทัพหน้า โอ้ แม่100 บาทนี่โอ้ เตะต่อยขวา ได้ลุ้นได้เสียวไหม ไอ้เจ้าเพชรดำ เจ้าขวาคมอีกแล้ว ความเก๋าของลูกพี่มาทับหน้า โอ้โห จบยกที่5นี่คือสำเร็จของนักกีฬาครับอ่ะ นี่รุ่นน้องครับนี่แพ้ชนะแพ้เกมกีฬา นี่นะครับที่วรกิจจันทราภรณ์
เป็นทางด้านทัพหน้าหมวดทัดจอมพระหรือบรรดาศักดิ์
หมดที่ น้ำแดง
ส.
นี่เขาเอาอยู่ครับ
ตระกูลเพชร เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรดำนายกหนุ่มศาลายาไปแบบสนุก
นี่นานๆทีครับหมวดท่านจะได้ถ่ายรูปชัก ก็มาโพธิสุวรรณแต่แถวนี้ก็ลำบากใจเนี่ย